เรียกว่าก่อนหน้านี้ก็ทำเอาแฟนๆใจฟู ดีต่อใจกันไม่ไหวค่ะ ที่ก่อนหน้านี้น้องพีพีก็ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการแพรวถึงความรู้สึกที่มีต่อพี่เก้านพเก้า
ซึ่งน้องพีพีก็บอกว่าหนูรู้สึกว่าเขาไว้ใจได้ หนูเชื่อใจเขาได้ เขา save หนูในหลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นก่อนทำงาน ระหว่างทำงาน หลังทำงาน โดยล่าสุดค่ะทางพี่เก้าก็ได้ออกมาไลฟ์กับลุงแอด วี ที Together งานนี้ลุงแอดก็ได้ถามว่าได้ดูที่น้องพีพีให้สัมภาษณ์หรือยัง ซึ้งไหม แต่งานนี้พี่เก้ากลับบอกว่าไม่บอก งานนี้ลุงแอดเลยขอชงเข้มๆว่าทำไมต้องรู้กันแค่สองคนเหรอ ไม่บอกก็เท่ากับว่ามีพิรุธเรียกว่าก็เล่นเอาแฟนคลับเขินแทนเลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังเผยอีกว่าช่วงต้นเดือนหน้า ก็เตรียมตัวรับความฟินมีงานคู่เก้าพีพีแบบรัวๆค่ะ
คือหนูรู้สึกว่าเขาไว้ใจได้
อืม
หนูเชื่อใจเขาได้ เขา save หนูในหลาย ๆ เรื่องอะค่ะ ไม่ว่าจะก่อนทำงาน ระหว่างทำงาน แล้วก็หลังทำงาน
น้องพีพียังคะ
ดูแล้วครับ
พี่เขาสัมภาษณ์แล้วเป็นไงมั่งซึ้งกับเขาไหม
ฮะ
ซึ้งไหมมันมีช่วงหนึ่งที่เขาพูดถึงคุณด้วยอ่ะ
ไม่บอกแล้วกัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปถามกันวันที่เราเจอกันคู่แล้วกันเนอะ
ไม่บอกเออก็ไม่บอก
<laughs> ทำไมอ่ะมันต้องรู้กันสองคนหรือไง
ก็คือไม่ให้พี่รู้
อ่า
เออผมไม่บอกใครทั้งนั้นอ่ะ
เออก็มีพิรุธเก้ามีพิรุธอะไรครับแฟนคลับเขาบอกมาเนี่ยมีคนถามว่าชวนน้องพีไปทำบุญด้วยไหมคะอย่างงี้
หืม
ฮะ
ไม่ชวนก็ไปมั้ง
เออทำไมเขาไม่ไม่ชวนแล้วถึงไปอ่ะเพราะเพราะมันยังไงไหนบอกดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกน้องชอบทำบุญอยู่แล้วครับ
อ๋อเพราะน้องชอบทำบุญว่างั้น
เดือนหน้ามีงานคู่กับน้องวันไหนอะพี่วุฒิจำได้ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยว
ต้องให้ช่องเป็นคนประกาศอันเนี้ย
เดี๋ยวให้พี่วุฒิไปดูครับ
ต้องให้ช่องเป็นคนประกาศมันมีอยู่
ต้นเดือนหน้าแหละบอกเลยคู่ช่ำๆเลยอ่ะยาว
เท่าไหร่อ่ะ one two three four five six seven
ๆไม่บอกเหรอ
มีหมามาเลียหน้าด้วย
เออ เอออันนี้ดูน่ารักเนอะ
อืมตั้งแต่
อ่า
ดูมาถูกใจอันนี้สุดละ
อ่า
อ่าผมเห็นมีมนั่นแหละที่แลบลิ้นให้
อ่า อ่า
พีค
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ